ไปดูสามสลึง บางทีผมยังคิดเลยว่าตรงนั้นเป็นบ้านศาลาแดงหรือเปล่าวะมันบ้ากันหรือเปล่าวะแต่มันมีความสุข ในความไร้สาระมันมีความสุขแฝงอยู่ แต่ในความมีสาระบางทีมันแฝงความทุกข์อยู่ ฟังผมงงไหมทุกคนไม่ได้งงใช่ไหมงงไหมครับ แม้วันนี้ผมพูดยาวไปหน่อย อยากให้ทุกคนกลับมารักกันเหมือนเดิมถูกต้องครับคุณแพท นะครับ ในความไร้สาระของกลุ่มสามสลึง มันกลับมีแสงสว่างมันกลับมีความสนุกมันกลับมีความสุขแฝงอยู่ในนั้น ผมเรียกเขาว่าพวกสามสลึงคือพวกอยู่บ้านศาลาแดงนะครับ โรงพยาบาลบ้าครับ แต่บางคนพูดเป็นสาระนะครับเป็นวิชาการ ไปเยอะทุกอย่างบางอย่างแต่มันแฝงด้วยความทุกข์ความมืดอยู่ในนั้น เอฟ ซี อยากจะเลือกดูช่องไหนครับ ไร้สาระแต่สนุกมีแสงสว่างมีสาระแต่แฝงด้วยความทุกข์ เอฟ ซี อยากเลือกเลือกดูช่องไหนครับ นี่ฮะ ผมช่วย YouTube ทุกคนที่มีปัญหากฎหมาย เมื่อวานนี้ผมดูสามสลึงจนจบเลยนะครับ ดูจนแบตหมดเลยนะครับเข้าไปแสดงความคิดเห็นจนกระทั่งคุณนัทก๋วยเตี๋ยวเป็ดบอกมึงทนายตัวปลอมหรือเปล่าวะ ปกติทนายไม่เคยมาแสดงความคิดเห็นยาวขนาดนี้ขอโทษนะคะ คุณเป็นทนายตัวปลอมหรือเปล่าคะ จนกระทั่งผมต้องโทรเข้าไปบอกตัวจริงตัวจริง นะครับ ทุกท่าน ถึงเวลาหรือยัง พี่ๆน้องๆครับเราเวลาที่เราจะให้อภัยกันหรือยัง วันนี้พวกคุณไม่มีทางชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้ คุณทั้งสองฝ่ายไม่มีทางที่จะเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้ คุณทั้งสองฝ่ายมีแต่ทำได้อย่างเดียวคือการเติมความแค้นเติมบาปเติมกรรมให้กันและกัน คุณเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆความโกรธความเกลียดความแค้นความโกรธความเกลียดความแค้น ให้มันพังไปเลย สิ่งที่มันพังไปแล้วให้มันพังไปเลยเริ่มต้นใหม่ครับ เริ่มต้นใหม่ครับ สร้างให้มันดีกว่าเก่าครับพี่ ทั้งสองฝ่ายเลยครับสร้างให้มันดีกว่าเก่า ในเมื่อของเก่ามันไม่ดีให้มันเละไปเลยมันเละแล้วสร้างใหม่โดยอาศัยขุมกำลังก็คือ ขุมกำลัง เอฟ ซี ที่เขารักพี่อย่างจริงใจ ที่ติดตามพี่อย่างเหนียวแน่น ที่ติดตามพี่ทั้งสองฝ่ายอย่างไม่เคยทิ้งกัน ค่อยๆสร้าง นะครับ สร้างใหม่ มอบโอกาสให้กับตัวเองก่อนจะมอบโอกาสให้กับคนอื่น มอบโอกาส วันนี้เราเคยถามไหมว่ากลางคืนเรานอนหลับสนิทไหม ไม่มีความสุขนะครับ หากมีอะไรที่ผมพอจะช่วยได้ ผมยินดี ผมยินดีนะครับ เหมือนกับที่ผมพยายามช่วย YouTube ช่องเล็กๆ ที่กำลังเติบโตช่วยกันดันช่อง คุณเห็นไหมครับ ผมมอบความสุขให้กับพี่น้องผม ผมมอบความสุขให้คุณจันหอม คุณจันหอมคืนนั้นหัวเราะจนกระทั่งไม่รู้นอนหลับหรือเปล่าก็ไม่รู้ ผมมอบความสุขให้กับพี่หนอก ผมมอบความสุขให้กับดัมมี่ มอบความสุขให้เบาต้น มอบความสุขให้กับหลายๆคน เราต้องใช้ช่อง YouTube ในเชิงบวกแบบนี้ ไม่ใช่ใช้พลังงานด้านความอาฆาตแค้นส่งไปหาทาง เอฟ ซี ของเราให้กลายเป็นคนอาฆาตมาด้วยกันกับเรา ไม่ถูกอย่างยิ่ง เชื่อผม เชื่อผมนะครับ ผมไม่ได้ได้ตังค์จากคุณหรอก พูดไปอาจจะทำให้คุณเกลียดชังผมก็ได้ คุณอาจจะมีศัตรูเพิ่มอีกหนึ่งคนก็ได้ ก็คือคุณอาจจะเกลียดผมแล้วก็ด่าผมก็ได้ สุดท้ายคุณไม่ได้อะไรนอกจากคุณด่าผม และเมื่อผมไม่รับ ของขวัญนั้นก็จะกลับไปหาคุณ